พระเยซูเพื่อใคร จากพระธรรมยอห์นบทที่ สาม ข้อ สิบหก พระเยซูเสด็จมาตายเพื่อไถ่บาปเฉพาะคนบางกลุ่มที่ถูกเลือกสรรไว้เท่านั้น จริงหรือไม่ แล้วขัดแย้งกับพระธรรมมัทธิว ยี่สิบแปด ข้อ สิบแปด ถึง ยี่สิบ ไหม อย่างไร นี่คือบทสรุป ถ้าพระเยซูมาตายเพื่อคนที่ถูกเลือกเท่านั้น แล้วพระองค์จะสั่งให้เราไปประกาศกับคนทั้งโลกทำไม คำถามนี้คริสเตียนต้องหยุดคิด ประเด็นหลักคือ ยอห์นสามข้อสิบหก พูดว่าอะไร เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระองค์จะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ คำว่าโลก kosmos ไม่ได้หมายถึงคนกลุ่มเล็ก แต่หมายถึงมนุษยชาติทั้งหมด ความรอดถูกเสนอให้ทุกคน แต่จะเกิดผลกับผู้ที่เชื่อเท่านั้น แล้วทำไมบางกลุ่มบอกว่าไถ่เฉพาะผู้ถูกเลือก นี่คือแนวคิดที่เรียกว่า limited atonement พระเยซูตายเพื่อคนที่พระเจ้าทรงเลือกเท่านั้น พระคัมภีร์ไม่เคยบอกว่าพระเยซูไม่ตายเพื่อคนอื่น แต่บอกว่าการไถ่มีพลังเพียงพอสำหรับทุกคน และมีผลจริงในผู้ที่เชื่อ ขัดแย้งกับมัทธิว ยี่สิบแปด ข้อ สิบแปด ถึง ยี่สิบ ไหม จงไปสร้างสาวกจากทุกประชาชาติ ถ้าพระเยซูตายเพื่อคนบางกลุ่มเท่านั้น พระบัญชานี้จะไม่มีเหตุผล แต่เพราะพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์เพื่อมนุษย์ทุกคน เราจึงมีหน้าที่ประกาศข่าวดีนี้กับทุกคน เราไม่รู้ว่าใครจะเชื่อ แต่เรารู้ว่าทุกคนมีโอกาส ความจริงที่ให้คำตอบชีวิต ความจริงนี้คือ คุณไม่ได้เกิดมาโดยไม่มีสิทธิ์รับความรอด คุณไม่ได้ถูกกันออกจากความรักของพระเจ้า พระเยซูตายเพื่อคุณ และกำลังรอให้คุณตอบสนองด้วยความเชื่อ ถ้าพระเจ้ารักโลก งั้นพระองค์ก็รักคุณด้วย อธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอให้ความรักของพระองค์เปิดตาใจทุกคน ให้รู้ว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเขา ในพระนามของพระเยซูคริสต์ อาเมน แชร์คลิปนี้เพื่อบอกใครบางคนว่า เขาไม่ได้ถูกลืม และเขาไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์จากความรอด